บอกเลยว่าตัวนี้ผมปั้นมาไม่ผิดหวังแน่นอนผมนี่ skill buff ของชิเงโอะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในตัวเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย การันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า สาม ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description หรือก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี หลักอีกเช่นเคยกับคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมนั่นเองสำหรับรอบนี้นะผมผมก็ตัดสินใจที่ว่าจะมาปั้นใน ไอ ดี หลักนั่นเองเนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้ผมได้ทำการทดสอบหลายๆครั้งแล้วแล้วก็ลองเอาออกจากทีมบ้างแล้วก็ลองเล่นในทีมแบบ ตั้งรับหรือว่าเกมเล่นเองบ้างผมรู้สึกว่าเรนเจอร์ตัวนี้ผมมันเก่งมากๆแล้วก็ควรค่าแก่การทำเป็นเรนเจอร์เก้าดาวนั่นเองผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาปั้นเรนเจอร์ตัวนี้มาแบกทีมในร่างเก้าดาวนั่นเองตัวนี้ชื่อว่าชิเงโอะนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือในเดือนนี้นะผมมีการ buff ขึ้นมาด้วยก็เป็น buff ความสามารถทางด้านของออกปฏิบัติการลอบสังหารนั่นเอง ตัวนี้ก็มีความสามารถเหมือนกับในรอบนี้ก็เลยได้ผลพวงในการ buff ขึ้นมาด้วยนะผมก็เลยทำให้เรนเจอร์ตัวนี้เก่งขึ้นอีกหนึ่งระดับด้วยก็เลยทำให้ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็ความสามารถเก้าดาวก็มีความสามารถที่ผมต้องการอย่างเช่นโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยนะผมผมก็เลยว่าอาจจะมาปั้นเรนเจอร์ตัวนี้มาแบกทีมนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ขึ้นเก้าดาวมันจะเก่งขนาดไหนกันแล้วก็ตัวนี้จะได้ความสามารถไหนกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะผมว่าผมจะได้ความสามารถไหนมาเดี๋ยวเราสลับกันเลยนะผมวัตถุดิบของผมก็ค่อนข้างที่เหลือน้อยมากๆแล้วผมตอนนี้ความสามารถที่ผมได้ได้เป็นต่อต้านผมก็เป็นต่อต้านความสามารถที่ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่สำหรับความสามารถนี้ความสามารถต้านการหลงเสน่ห์ก็จะเอาไว้กันพวกทางด้านของมูลหุ่นไลกาผมอ่ะก็ถือว่ากันได้อยู่แหละสำหรับตรงนี้แต่ว่ามันเป็นค่าที่แบบอ่ะติดบ้างไม่ติดบ้างผมก็แล้วแต่ rate เหมือนกันสำหรับตรงนี้อ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงามมากๆผมปั้นชิเงโอะมาเป็นร่างเก้าดาวผมชื่อก็เปลี่ยนเป็นความโกรธ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชิเงโอะเลยผมอ่ะสำหรับร่างนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันตอนที่ยังไม่ได้อัพค่า status ก็ถือว่าสูงเหมือนกันผมอ่ะที่ผมอ่าลังเลก็เพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้ปั้นเก้าดาวมาปุ๊บผมนึกว่ามันจะใช้แร่เยอะแต่ที่ไหนได้ใช้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ผมก็ถือว่าใช้น้อยมากๆเดี๋ยวผมก็ขอทำการเพิ่มรหัสอ่าเพิ่มระดับตัวของชิเงโอะกันเลยผมเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมยัดตัวนี้เป็นเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเป็นที่เรียบร้อยเลยละกันผม อ่ะตอนนี้ผมก็ปั้นเลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาดูค่า status กันก่อนเลยว่าตัวของชิเงโอะเป็นยังไงกันบ้างนะผมในเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบ นี้นะผมอ่ะตัวนี้ผมก็ตีบวกศักยภาพให้ ห้าร้อยนะผมอ่ะผมก็เลือกเป็นพลังโจมตีนั่นเองเพราะเรนเจอร์ตัวนี้ตีค่อนข้างที่หนักมากๆสำหรับตัวของชิเงโอะนะผมตอนนี้ค่าพลังโจมตีเวทอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านถือว่าเยอะมากๆค่าพลังชีวิตให้มา ห้าจุดสอง ล้านนะผมก็ถือว่าเยอะเหมือนกันเรนเจอร์ตัวนี้บอกกันเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่โอเคมากๆจุดยืนอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ยืนจุดค่อนข้างที่ไกลมากๆ cooldown skill ก็ถือว่าต่ำด้วยนะผมครับโคลาโบในรอบนี้เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันดูนะผมว่าตัวของชิเงโอะ damage จะแรงขนาดไหนกันแล้วก็ damage พอขึ้นมาเป็นเก้าดาวปุ๊บจะโหดขนาดไหนกันเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมด่านที่ผมจะทดสอบก็เป็นด่านเดิมเลยด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชิเงโอะจะเก่งขนาดไหนกันนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมปั้นมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมนี่ skill buff ของชิเงโอะนะผมก็ถือว่า buff ขึ้นหัวเร็วมากๆเอฟเฟกต์ขึ้นหัวไม่มี delay เลยนะผมซับตรงนี้นี่เป็นตัว buff สองจังหวะด้วยโอ้โห damage ก็ถือว่าแรงอยู่พอสมควรเลยนะผมอ่ะผมใส่ damage แค่หนึ่งจุดนะผมผมก็ใช้เป็นครีมเดียวหนาเฉยๆนี่ damage สองทีอ่ะก็เกือบเกือบครึ่งหลอดนะผมสามทีครึ่งหลอดอันนี้คือผมไม่มีเกียร์อัปเกรดธาตุหรือว่าดูแน่นอนใส่กับตัวของชิเงโอะนะผมบอกเลยว่า damage ประมาณ ห้าหก ทีบอสตายเลยนะผมก็ถือว่าแรงมากๆเลยสำหรับตัวของชิเงโอะอ่ะถ้าใครที่มีเกียร์ดีๆนะผมก็บอกเลยว่าสามารถแบบ ซัดทีเดียวบอสหายได้เลยนะผมแร่ธาตุก็ถือว่าใช้ค่อนข้างที่จะน้อยนะผมครับเจอตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะเอาเรนเจอร์ตัวนี้ไปเล่นในทีมผมแนะนำเลยนะผมเนื่องจากว่าตัวนี้ skill ถือว่าค่อนข้างที่สมดุลมากๆเนื่องจากว่ามีทั้ง damage แล้วก็มีทั้ง skill buff ที่เป็น skill buff เพิ่มระยะ skill อีกผมบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวล้วงแผงหลังให้หลายๆทีมได้เลยใครที่ใช้คู่กับตัวของบาวล็อกหรือว่าตัวที่มีอัลกอริทึมข้ามระดับสองอยู่แล้วบอกเลยว่าจะเป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆแล้วก็ข้ามกันแบบระนาวเลยนะผมสำหรับเจอตัวนี้ก็มองว่าเป็นตัวที่น่าปั้นมากๆถ้าถามว่าปั้นเป็นเก้าดาว max ได้ไหมตัวนี้ผมแนะนำเลยนะผมสามารถปั้นเป็นเก้าดาว max ได้เลยเนื่องจากว่า damage มันหวังผลได้แล้วก็ skill โดยรวมก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีด้วยผมก็เลยแนะนำว่าปั้นได้นั่นเองส่วนการติดเกียร์ของเรนเจอร์ตัวนี้ถ้าให้ผมแนะนำถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าสายฟรีที่ไม่มีเกียร์โคลาโบเลยผมแนะนำเป็นไม้คทาปล่อยตัวเร็วหรือว่าไม้คทากายสิทธิ์นะผมช่องกลางก็จะเป็นรองเท้าช่องท้ายก็จะเป็นเกียร์กระเป๋านั่นเองก็จะได้ทั้งต้าน skill หลบ skill แล้วก็ cooldown เรนเจอร์ที่ค่อนข้างที่เร็วนั่นเองถ้าเรนเจอร์ตัวนี้ปล่อยตัวเร็วนะผมความสามารถทางด้านของ hyper ที่เป็นลอบสังหารก็จะติดดีเหมือนกันเนื่องจากว่าถ้าปล่อยเรนเจอร์ออกมาเยอะนะผม rate การติดก็จะถือว่าสูงพอสมควรเหมือนกันอ่าเดี๋ยวเรามาดู damage นี่ damage มีการข้ามนะผมตะกี้เห็นได้ชัดเลยว่ามีการข้ามแน่นอนข้ามระดับสองด้วยนะผมครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆหลายคนอาจจะมองว่าอ่าอาจจะไม่ข้ามนะผมเพราะว่าเรนเจอร์นี้มันมีการ buff skill ให้มันกว้างขึ้นอ่ะถ้ากว้างขึ้นแบบประมาณนึงผมก็มองว่าเหมือนเหมือนแบบเหมือนกับจะข้ามแล้วนะผมครับเจอตัวนี้อ่ะนี่ damage หวังผลได้เลยยิ่ง ใช้คู่กับตัวที่แบบ reset บอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นอะไรที่ใช้งานดีมากๆนะผมนี่ก็ถือว่าเก่งมากๆ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ขอฝากไว้ในกันก็เป็นทางด้านของมารุช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมย้ำว่าระบบ iOS ตอนนี้ระบบ Android ก็หันไปเติมในระบบ iOS ซะส่วนใหญ่กันแล้วผมสำหรับใครสนใจเติมทุกแพ็กเกจผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับร้านค้าผมตัวจริงผู้ติดตามต้อง หนึ่งจุดห้า แสนผู้ติดตามผมแล้วก็อ่ะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าสามปีแล้วสำหรับใครที่สนใจเติมผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ก็ได้คอมเมนต์เลยอ่ะสำหรับ อ่าการรีวิวชิเงโอะก็ไว้ประมาณนี้กันแต่ว่าตู้ก็ยัง bug เหมือนเดิมผมสำหรับอ่าตารางตรงนี้ผมมันก็ยัง bug เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวลองมาทดสอบกันอีกทีอีกสักตาแล้วกันเรามาลองทดสอบระยะ skill ว่าความกว้างของ skill ชิเงโอะมันจะกว้างขนาดไหนกันเดี๋ยวผมจะลองให้ mini boss ด่านนี้เดินมาให้มาชนป้อมของเราก่อนผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวของชิเงโอะ skill มันจะข้ามหรือเปล่าเหมือนที่ผมได้พูดไว้ไหมว่าตัวนี้มี skill ข้ามเนอะอ่ะสำหรับตรงนี้ก็ตอนออกมาแรกๆผมอาจจะไม่เห็นว่ามี skill ข้ามผมแต่พอหลังๆมาผมเริ่มทดสอบปุ๊บมันก็เริ่มแบบเห็นผลได้ชัดผมว่ามันแอบมีการปรับข้ามเล็กน้อยผมนี่ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะข้ามขนาดไหนกันแต่ต้อง buff skill ก่อนผมผมไม่รู้ว่าจะเป็นแค่ skill กว้างเฉยๆหรือเปล่าผมนี่ก็จะเห็นได้ว่ามีการข้ามแน่นอนผมอ่ะก็จะข้ามบอสตัวนี้มาเลยส่วน damage ผมก็มองว่าแรงผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่เดินมาดุนๆข้างหลังนี้มันจะโดน damage หรือเปล่าผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะข้ามมาถึงไหมนี่อ่ะถึงนะผมอ่ะตะกี้ไม่รู้ว่าเป็น skill ของมิลิมหรือเปล่าผมเพราะว่ามิลิมถ้าได้ buff ของตัวของชิเงโอะอีกบอกเลยว่ายิงแบบหายวับเลยนะผมอ่ะนี่ก็จะเห็นได้ชัดว่าตัวของชิเงโอะนะผมตะกี้เป็น damage ของชิเงโอะนั่นเองความกว้างของชิเงโอะเท่าที่ผมทราบมาผมน่าจะกว้างประมาณห้าร้อยกว่าจุดได้อยู่นะผมถ้ารวมกับอ่า buff ระยะ skill อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมก็แต่แตะเกือบหกร้อยได้อยู่เหมือนกันนะผมสำหรับ skill ตรงนี้ถือว่า buff ค่อนข้างที่แบบครอบคลุมแล้วก็กว้างมากๆเลยสำหรับการปั้นมารีวิวในวันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะผมแล้วก็ผมมีหลายตัวเลยที่ผมอยากจะปั้นมาเล่นและมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวฟรีที่น่าสนใจมากๆสำหรับสายฟรีไม่ควรพลาดเลยนะผมตัวนั้นก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำอีกทีแล้วกันว่าทำไมผมถึงปั้นมาแล้วก็ทำไมผมถึงเลือกที่จะอัพขึ้นมานะผมเดี๋ยวก็จะมาอ่ะ ตอบคอมเมนต์คนดูเหมือนกันนะผมเพราะว่า Ranger ตัวนั้นผมก็มองว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยแหละ สำหรับคลิปนี้การปั้น Ranger มาแบกทีมก็ไม่น่าจะมีอะไรมากผมก็น่าจะปั้นประมาณนี้แล้วกันส่วนใครที่คิดเห็นยังไงกับ Ranger ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เหมือนกันนะผมว่า Ranger ตัวนี้ใช้งานเป็นมายังไงแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงกันบ้างใช้ในทีมเป็นยังไงนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะว่า Ranger ตัวนี้โดยรวมแล้วผมก็มองว่าเป็นตัวที่เก่งนะผมถ้าได้ความสามารถทางด้านของโจมตีครั้งสุดท้ายมาอีกก็น่าจะเก่งพอสมควรเลยแหละเดี๋ยวผมรอได้ทางด้านของตัว reset ความสามารถผมเดี๋ยวผมก็ค่อยมารีความสามารถของตัวของชิเงโอะแล้วกันเพราะว่าตัวของชิเงโอะถ้าได้เป็นโจมตีครั้งสุดท้ายจะเก่งมากๆเลยนะผมอ่ะสำหรับค่าศักยภาพถ้าให้ผมแนะนำผมจะแนะนำหลักๆก็จะเป็น อ่าความแม่นยำทักษะแล้วก็จะมีใช้ทักษะแล้วก็จะมีพลังโจมตีผมจะแนะนำประมาณนี้ส่วนค่าพลังชีวิตกับหลบหลีกอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเนื่องจากว่าตัวนี้มันยืนไกลอยู่แล้วถ้าเน้นพลังชีวิตก็ถือว่ามันก็ใช้งานดีแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยโดน skill อยู่แล้วผมผมก็เลยไม่ค่อยให้เน้นไปทางด้านของพลังชีวิตซะส่วนใหญ่ผมจะเน้นนำเป็นพลังโจมตีกับแม่นยำ skill ผมอันนี้ผมจะแนะนำเลยและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าได้ใช้ skill อีกก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะผมอ่ะสำหรับการปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมในรอบนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากผมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าผมจะปั้นเรนเจอร์ตัวไหนอีกก็รอติดตามกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่อง iSunFunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ